สวัสดีครับน้องๆ เจอกับครูก๊อบนะครับ นี่เป็นคณิตศาสตร์ PAT1มีนาคมปี 54 ข้อที่ 29 ครับ โจทย์อัตนัยนะ 7 คะแนนนะครับ เรื่อง exponential และ logarithm นะ อาจจะพิมพ์ไม่ค่อยชัดนิดนึงแต่โจทย์ชัดนะครับ น้องๆมาช่วยกันคิดเร็ว อันนี้เป็นโจทย์ exponential นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในประมาณ 2-3 ข้อ อันนี้ถือว่าเป็นข้อง่ายแล้วนะครับ ต้องอาศัยทักษะการแก้สมการ ทั้งสมการ expo และสมการล็อกนะครับ ใครที่อ่อนเรื่องนี้มาดูพร้อมๆกันนะ เผื่อจะได้ไอเดียนะครับ โจทย์ให้เซต A มาชุดหนึ่ง ให้เซต B มาชุดหนึ่ง คำถามคือสมาชิกที่เอา A union B กันแล้วมีกี่ตัวนะ ถามง่ายๆเลยว่าให้หา A ออกมามีสมาชิกกี่ตัว หา B ออกมามีสมาชิกกี่ตัวจับมายูเนียนกัน ถ้าซ้ำนับ 1 ไม่ซ้ำนับหมด โอเคนะ เราเริ่มดูที่เซต A กันเลยนะฮะ เซต A เลยนะ เป็น exponential นะครับ โจทย์บอกว่า 3 ยกกำลัง 2x นะฮะ 3 ยกกำลัง 2x ลบ 34 คูณ 15 กำลัง x ลบ 1 บวก 5 กำลัง 2x เท่ากับ 0 ใครที่ไม่มีโจทย์ก็หยุดภาพไว้ แล้วก็จดโจทย์แป๊บหนึ่งแล้วก็มาดูกันต่อนะ เอาละครับ ทีนี้เริ่มต้นน้องๆหลายคนก็ทำอะไรไม่ถูกนะครับ เพราะไม่รู้ว่ามันมาแนวไหนเนาะ เราลองค่อยๆดัดแปลงเท่าที่ทำได้ น้องๆเห็นตรงไหนที่ทำได้ล่ะครับ อันนี้ไว้เหมือนเดิมนะ 34 เหมือนเดิม ทีนี้ 15 คูณ 15 ยกกำลัง x ลบ 1 นะฮะ ครูก็จะแยกเป็น 15 กำลัง x คูณกับ 15 กำลังลบ 1 ถูกไหม อันนี้ตอนแรกไม่เห็นพอครูทำปุ๊บ อ๋อ นะ ได้นะ ได้นะ เอาละครับ ต่อมานะ ครูจะขอค่อยๆจัดรูปทุกๆพจน์ไปพร้อมๆกันนะครับ ตัวแรกคือ 3 กำลัง 2x นะฮะ ครูเอา x ไว้ข้างใน เอา 2 ไว้ข้างนอก ได้ใช่ไหม ได้เนาะ โอเค 34 ครับ คูณ 15 กำลังลบ 1 เอาลงข้างล่างเป็น 15 ทันไหมครับ คูณ นี่นะ 15 กำลัง x ครูแยกเป็น 3 กำลัง x คูณ 5 กำลัง x ได้ไหมครับ มันจะเกิดพจน์ซ้ำๆกัน คล้ายๆกัน 5 กำลัง 2x ครูเอา x ไว้ข้างใน เอา 2 ไว้ข้างนอกนะครับ โจทย์แบบนี้เป็นรูปแบบเดิมๆนะ ฟอร์มเดิมๆที่เราเจอกันหลายครั้งแล้วนะ แต่อาจจะยังมองไม่ออกดูนะ ต่อมานะ ถ้ามันยุ่งยากนัก ครูจะกำหนดตัวแปรขึ้นมานะครับ เอาละครับ จะลองให้ a ตัวเล็กนะฮะ ให้ a ตัวเล็กแทน 3 กำลัง x แล้วก็ให้ b ตัวเล็กแทน 5 กำลัง x นะ เพราะว่ามันมี2ตัวไหนเราลองมาแทนค่าดู แสดงว่าตัวนี้จะได้อะไรครับ a กำลัง2ลบ34ส่วน15 a b ใช่ไหม แล้วก็บวกด้วย b กำลัง2แล้วก็เท่ากับ0เนาะสวยงาม คุณยัง จากนั้นครูกำจัดตัวที่เป็นส่วนโดยการเอา15คูณตลอดครับ15คูณตลอดตัวนี้ก็จะเป็น 34 ab บวก 15b กำลัง2น้องครับสมการนี้แยกตัวประกอบได้ไหม คือตัวสมการเองเนี่ยมันแยกได้แต่น้องแยกได้ไหม นะฮะต้องฝึกทำนิดนึงนะครับเราก็แยกตัวประกอบนะครับค่อยๆทำใจเย็นๆมา 15a นะครับ 15a เราก็แยกเป็นอะไร 5a เนาะ ถ้ามี 5a ก็ต้องมี 3a ทันไหมครับ ต่อมา 15b นะฮะเมื่อกี้ a กำลัง2ตัวนี้ b กำลัง2 15b กำลัง2แยกเป็นอะไรครูก็แยกเป็นตรงนี้ 3b ตรงนี้ 5b โอ้โห ทำไมครูก๊อบแยกง่ายจัง ก็ฝึกทำมาเยอะๆนะครับและอันนี้ครูก็มีการคิดไว้แล้วแต่เวลาสอบน้องต้องเสียเวลานิดหนึ่งฮะใจเย็นๆกับมันนิดหนึ่ง พอเราแยกตัวประกอบได้น้องครับ2วงเล็บคูณกันเป็น0แสดงว่าวงเล็บที่1นะฮะ 5a ลบ 3b มันจะต้องเป็น0หรือไม่ก็วงเล็บที่2 3a ลบ 5b ต้องเป็น0สักตัวหนึ่งอะเนาะ เราก็จะได้ว่า 5a เท่ากับ 3b หรือไม่ก็ 3a เท่ากับ 5b น้องแก้สมการเป็นไหม ตัว a เราคืออะไรจำได้ไหม ตัว a เราก็คือ3กำลัง x ตัว b เราก็คือ5กำลัง x เห็นไหมครับ3กำลัง x 5กำลัง x นะแทนตรงนี้ด้วย a คือ3กำลัง x b คือ5กำลัง x ก็ทำมาเรื่อยๆเนาะจดทันหรือเปล่าไม่รู้ไม่ทันก็หยุดเอา จากนั้นครับตรงนี้หลายคนก็ยังพลาดอีกนะยังพลาดได้อีกครูก็ย้าย x กับ x มาอยู่ด้วยกันเป็น3ส่วน5กำลัง x นะฮะ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็น3ส่วน5เหมือนกันแต่ยกกำลัง1ทันไหม เอา5ตัวเนี้ย ไปอยู่กับ3เอา5กำลัง x ตัวเนี้ยไปอยู่กับ3กำลัง x และรวบกำลังเข้าด้วยกัน เสร็จแล้วมาดูตัวนี้ครับ นะฮะเอา5กับ3ที่มันกำลัง x มาอยู่ด้วยกัน เอา3ไปอยู่กับ5นะครับแต่มันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นครูเขียนกลับ3กับ5 5กับ3แล้วให้ยกกำลังเป็นลบ1ได้ไหม ได้น้องจะได้สมการ2ชุดสมการชุดที่1ดูนะครับ x ตัวนี้ จะต้องเท่ากับ1ถูกไหมก็เราเทียบแล้วถ้าฐานเท่ากันบนต้องเท่านี่ สมการชุดที่2ฐานเท่ากันแล้วเพราะฉะนั้นบนต้องเท่ากัน นี่แสดงว่าในเซต A นั้นมี x 2คำตอบคืออะไร1กับลบ1นะฮะครูก็ไปโน้ตเอาไว้ในโจทย์นะฮะ เซต A นะเลื่อนแล้วนะเลื่อนแล้วนะมาดูนะครับเซต A มีสมาชิกเป็นอะไรตัวนี้นะฮะ ตัวนี้จะมีสมาชิกเป็นลบ1กับ1มี2ตัวละเนาะ โอเคตัวนี้ทันไหม ไม่ทันก็เดี๋ยวย้อนไปดูอีกทีหนึ่งนะครับโอ้เขียนเยอะแยะนี่ไม่ได้ยากนะแต่เขียนให้ชัดเขียนให้น้องๆเห็นกระบวนการคิด นะครับมันก็คือการแยกตัวประกอบธรรมดาถ้าน้องเข้าใจ โอเคนะอุ้ยโทษครับ ต่อไปมาดูที่เซต B นะฮะเซต B คืออะไร เซต B เขาเรียกว่าสมการล็อกการิทึมเอาละ อันนี้ครูบอกหลักการก่อนนิดนึงฮะ ถ้าเรามีล็อก นะฮะมีล็อกอะไรไม่รู้ฐาน A ตรงนี้เป็นสามเหลี่ยม อีกฝั่งหนึ่งเป็นล็อกสี่เหลี่ยมฐาน A สังเกตนะ ถ้ามันมีล็อกทั้งสองข้างแล้วฐานเท่ากัน นะครับเราจะเปรียบเทียบได้ว่า แสดงว่าหลังล็อกต้องเท่ากันนะครับแล้วน้องก็แก้สมการตรงนี้ไปก็จะปะ น้องต้องทำตรงนี้ให้มันมีล็อกทั้งคู่ก่อน โอเคนะฮะอ่ะทีนี้จากโจทย์ให้มา ดูนะ ข้างซ้ายมันเป็นล็อก5ข้างขวามันมีล็อก5เหมือนกันล็อกฐาน5ครับ แต่ล็อกฐาน5ที่มีนั้นเฉพาะเลข6ตัวนี้ยังไม่มีล็อก ตัวนี้ยังไม่มีล็อก เขียนนะซ้ายนะ ล็อก ฐาน5นะครับ แล้วก็เป็น5กำลัง1ส่วน x บวก125นะฮะเหมือนเดิมเลยยังไม่ได้ทำอะไรลอกโจทย์เอางี้ดีกว่าครูว่าเดี๋ยวมันไม่ชัดครูเอากระดาษใหม่มาเลย นะฮะ เขียนให้ชัดๆเลยนะครับมาดูเซต B นะ เซต B อยู่แผ่นนี้ โอ้ที่เยอะแหละอันนี้นะ อันนี้หลักการนี้ใช้อยู่นะใช้หลักการนี้นะแล้วมาดูโจทย์กันนะ ลอกโจทย์ก่อน ทางซ้ายมีล็อกฐาน5มี5กำลัง1ส่วน x บวก125ทางขวานะครับสังเกตนะมันมีล็อก6ฐาน5เอาละครับน้องๆครับ เลข1เขียนแทนด้วยล็อกอะไรฐาน5ครับ ล็อกอะไรฐาน5เราได้1คำตอบคือล็อก5ฐาน5ถ้าหลังล็อกเท่ากันจะได้1ต่อมาเศษ1ส่วน 2x มันไม่มีล็อก แต่อยากจะใส่ล็อกเหลือเกินใส่เลย ล็อก5ฐาน5เพราะว่าล็อก5ฐาน5มีค่าเป็น1คูณเข้าไปก็ได้ตัวเดิมทันไหม ต่อมาน้องก็ใช้สมบัติของล็อกครับยุบล็อกซะเลยยุบเลยทางขวามีล็อกฐาน5ฐาน5ฐาน5ด้วยกัน ล็อกบวกล็อกบวกล็อกผลลัพธ์ได้อะไรครับผลลัพธ์ได้ล็อกของผลคูณเนาะล็อกของผลคูณ แต่ว่าตัวสุดท้ายสิครับน้องมีปัญหาไหม ตัวสุดท้ายนะฮะ1ส่วน 2x ต้องเอาไปไว้ข้างบนเลข5ก่อนมันถึงจะยุบรวมล็อกได้นะ มันก็เลยกลายเป็น5ยกกำลัง1ส่วน 2x ซะนี่ใช่ไหมฮะ ทันไหม ในขณะที่ทางซ้ายก็ยังคงนิ่งเฉยเย็นชาไม่เปลี่ยนแปลงนี่นะครับ125ทันนะโอเค เรียบร้อยน้องเห็นไหมครับข้างขวาครูยุบทุกตัวกลายเป็นล็อกเดียวแล้ว นะน้องต้องฝึกยุบล็อกแบบนี้ให้คล่องๆนะบางคนบอกฝึกไม่ทันแล้วเดี๋ยวจะสอบแล้ว นะฮะก็ต้องฝึกมาก่อนหน้านี้เนาะใครที่จะสอบครั้งถัดไปครั้งหน้าฝึกไว้เลยตัดแล้วนะ ถ้าล็อกฐาน5เหมือนกันไม่ต้องดู เปรียบเทียบเลขที่อยู่หลังล็อกครับน้องครับ5กำลัง1ส่วน x โทษครับ5กำลัง1ส่วน x บวก125จะเท่ากับ6คูณ5เป็น30คูณ5ยกกำลัง1ส่วน 2x ทันนะตัวนี้นะฮะตัวนี้คือสมการที่เราได้มาข้อนี้ โอเคนะ ก็ดูยุ่งยากไปอีกน้องสังเกต1ส่วน x 1ส่วน 2x มันดูคล้ายๆจะง่ายๆยังไงไม่รู้ ครูก็เลยกำหนดอย่างนี้นะกำหนดเพิ่มเข้าไปสมมุติให้ตัว a มีค่าเป็น5นะครับยกกำลัง1ส่วน 2x น้องครับแสดงว่าถ้า a กำลัง2จะกลายเป็น5กำลัง1ส่วน x ใช่ไหม มันคือความสัมพันธ์ของ2ตัวนี้ครับถ้ามองออกนะโอเคนะเอาละครับเพราะฉะนั้นครูแทนกลับลงไป ครูก็จะได้ตัวนี้เป็น a กำลัง2บวก 125 ฝั่งนี้ก็จะเป็น 30a ถูกไหม แล้วก็ย้ายมาข้างเดียวกันนะครับก็จบข่าวตรงสมการกำลังสองอีกแล้วครับ โดยการแยกตัวประกอบโอ้โหถึงตรงนี้ก็ง่ายแล้วล่ะ ใครแยกไม่ได้นี่ต้องฝึกแล้วนะ อะไรเอ่ยคูณกันได้125รวมกันได้30นั่นก็คือ25กับ5เป็นลบ ทั้งคู่เลยทันไหม เหมือนเมื่อกี้เลยเนาะ สมการล็อกก็ไม่ยากอะไรนะฮะ จากนั้นน้องก็แก้สมการน้องจะได้อะไรเอ่ย a ลบ25คูณกับ a ลบ5แล้วได้0ก็แสดงว่า a ลบ25ต้องเป็น0หรือ a ลบ5ก็ต้องเป็น0นะไม่ใครก็ใครละ เราจึงได้ a เท่ากับ25และเราจึงได้ a เท่ากับ5น้องครับเมื่อกี้ a เท่าไหร่ครับ เมื่อกี้ a ก็คือ5ยกกำลัง1ส่วน 2x เนาะ25คือ5กำลัง2 5กำลัง1ส่วน 2x อันนี้5กำลัง1นะเราก็เปรียบเทียบสิเลขยกกำลังถ้าฐานเท่ากันแสดงว่าข้างบนจะ เท่ากัน นะฮะข้างบนจะ เท่ากันเห็นไหมครับน้องก็แก้สมการบ้านๆนะฮะแก้สมการบ้านๆน้องเอา x ขึ้นมานี่นะน้องเอา2ลงไปคูณ ได้ x ตัวหนึ่งนี่ เอาใหม่สิน้องเอา x ขึ้นมานี่ เอา1ลงไปคูณทำทำไมใช่ไหมก็ได้ x เป็น1ส่วน2อยู่แล้ว นะครับฉะนั้นเซต B จะมีคำตอบเป็น1ส่วน2กับ1ส่วน4ทันไหมเอ่ย ก็ทำมาเรื่อยๆนะก็เพลินๆนะครับเพลินๆแล้วเราก็มาสรุปว่าตกลงเซต B มีสมาชิกเป็นใคร1ส่วน4 1ส่วน2ไม่เห็นนี่ครับ B มีสมาชิก2ตัวนี้นะฮะ A มีสมาชิก2ตัวนี้ตกลงว่าจำนวนสมาชิก ของ A รวมกับ B ถ้าไม่มีตัวซ้ำเรานับหมดเลย1 2 3 4 มี4ตัวตอบครับ7คะแนน ทันไหม เรียบร้อยละนี่คือกระบวนการคิดของลอกการิทึม exponential นะ ถ้าดูแล้วเข้าใจก็ดีใจด้วยถ้าดูแล้วก็ไม่เข้าใจนะครับก็เสียใจกับครูด้วยครับเพราะครูอธิบายไม่เข้าใจเนาะ อาจจะต้องใช้พื้นฐานเก่าค่อนข้างมากนะครับเรื่องการแยกตัวประกอบจำนวนจริง เกี่ยวข้องกันหมดเลยห้ามทิ้งนะ นี่เป็นโจทย์ง่ายของ exponential ให้มา 2 อันยังง่ายๆทั้งคู่เลย เห็นครูเขียนเยอะๆแต่จริงๆแล้วไม่ยากนะครับ อย่าคิดลบนะ อย่าคิดอะไรไม่ดีเด็ดขาดนะอย่าคิดว่ามันยาก ให้คิดว่ามันน่าจะทำได้นะทุกคนทำได้ทั้งนั้น สู้ๆครับ เดี๋ยวมีให้ดูอีกข้อหนึ่งนะครับ ก็ติดตามดูกัน แล้วก็พยายามซ้อมด้วยนะ สำหรับข้อนี้ก็คงเท่านี้แหละยาวแล้ว นะครับ สวัสดีครับ